สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูแป้ง
และคุณครูเนยค่ะ
วันนี้คุณครูทั้งสองคนนะคะ จะมาสอนเด็กๆในหน่วย
วันลอยกระทงค่ะ
ค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเนยนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นในหน่วยของ วันลอยกระทงค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆนะคะ นี่นะคะ2ใบนะคะ เป็นรูปกระทงนะคะ ส่วนประกอบของกระทงนะคะ อันนี้เป็นพื้นหลังนะคะ ใบงานนี้นะคะคุณครูนะคะได้ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆทุกคนจะมีนะคะ2ใบแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะคือใบงานของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสี ของคุณครูจะมีสีเทียนนะคะกับสีไม้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยว่าเด็กๆจะใช้สีอันไหนทานะคะ หรือเด็กๆมีสีอะไรนะคะ ใช้ทาได้เลยนะคะ ตามใจชอบของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกาวนี่อันนี้นะคะคุณครูก็ได้เตรียมให้เด็กๆทุกคนแล้วนะคะ ต่อไปเป็น กรรไกรค่ะ ที่บ้านมีนะคะ ถ้ามีนะคะให้ผู้ปกครองนะจัดเตรียมให้นะคะ ต่อไปนะคะนี่เป็นไม้ค่ะ เอาไว้เวลาทากาวนะคะ หรือจะเป็นไม้อะไรก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นไม้ไอติมแบบคุณครูก็ได้นะคะ เอามาใช้ทากาวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาระบายสีพื้นหลังกันก่อน คุณครูนะคะจะเลือกใช้สีเทียนนะคะ เรามาเริ่มทากันเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะพื้นหลังของคุณครูได้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาระบายสีส่วนประกอบของกระทงกันค่ะ มาเริ่มกันเลย อันนี้นะคะส่วนตัวกระทงของคุณครูได้ระบายเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถระบายตามจินตนาการและตามความชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาทาดอกไม้กันค่ะ นี่นะคะ ส่วนประกอบกระทงของคุณครูนะคะคุณครูก็ได้ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆล่ะคะระบายเสร็จกันหรือยัง ต่อไปนะคะเราจะมาตัดส่วนประกอบของกระทงกันนะคะ เพื่อจะนำมาติดในพื้นหลังใบนี้นะคะ ที่เด็กๆมีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆคนไหนนะคะ ถ้ากลัวว่าจะโดนมือนะคะ ให้ผู้ปกครองทำให้ได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ เด็กๆก็ควรระวังนะคะ เพราะกรรไกรนี้มันคมนะคะ ระวังจะโดนมือของตนเองนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ส่วนตัวกระทงของคุณครูนะคะคุณครูก็ได้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาตัดดอกไม้กัน นี่นะคะดอก เด็กๆคุณครูนะคะ ก็ได้ตัดส่วนประกอบของกระทงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามา ติดส่วนประกอบของกระทงนะคะ ลงที่ใบงานของเรากันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูก็จะติดส่วนตัวของกระทงนะคะ ลงไปก่อนนะคะ วิธีทำนะคะให้เด็กๆนะคะ พับนะคะตรงนี้นะคะ เข้าไปข้างในค่ะ ส่วนนี้นะคะ เข้าไปด้านหลังนะคะ นี่นะคะ และเรานะคะใช้กาวนะคะทาบริเวณส่วนนี้เท่านั้นนะคะ บริเวณที่ ตรงนี้นะคะทาแค่ตรงนี้นะคะ ที่มันออกมาตรงนี้นะคะ แค่นี้นะคะ ตรงอื่นไม่ต้องทานะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ กาวนะคะไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทานิดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวกระดาษจะเลอะค่ะ นี่นะคะ ทาแค่ตรงนี้นะคะ นิดเดียวค่ะ ต่อไปแล้วก็ติดลงตรงน้ำตรงนี้นะคะ น้ำของเราตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูติดให้ดูนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ สวยไหมกระทงของคุณครูแล้วกระทงของเด็กๆคะเป็นไงกันบ้าง ลองทำกันดูนะคะ เมื่อติดอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราต่อไปนะคะ เรามาติดดอกไม้กันอันนี้นะคะ มีหลายดอกเลย เดี๋ยวคุณครูจะติดให้ดูนะคะ นี่คุณครูก็จะติดลงไปประมาณนี้นะคะ เด็กๆสามารถติดได้ทุกดอกเลย ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาติดส่วนของธูปกับเทียนนะคะ ลงตรงฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูค่ะ เสร็จแล้วกระทงของคุณครูเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆของครูสวยหรือเปล่า กระทงของครูก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆสามารถทำให้สวยกว่านี้ได้นะคะ คุณครูก็ได้ติดดอกไม้นะคะ ลงตรงนี้นะคะ ตรงด้านฐานของธูปและเทียนนะคะ ส่วนธูปและเทียนนะคะ จะอยู่ด้านหลังของดอกไม้นะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมในวันนี้สนุกกันหรือเปล่า คุณครูนะคะก็มีกิจกรรมมาเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมการทำกระทงนะคะ เด็กๆ คุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะทำกระทงกัน อุปกรณ์มีดังนี้ไปดูกันเลยเด็กๆเห็นอุปกรณ์กันแล้วใช่ไหม อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เตรียมอุปกรณ์กันนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆมาทำกระทงกัน โดยใช้ก้านของ ต้นกล้วยนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีต้นกล้วยแบบนี้ค่ะ ให้ผู้ปกครองของเด็กๆนะคะ ตัดต้นกล้วยนะคะ ให้ได้ขนาดแบบนี้นะคะ หรือจะขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ตัด ก้านใบตองนะคะ ให้ได้ขนาดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีดอกไม้ค่ะ ใช้ดอกอะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านของเด็กๆค่ะ แล้วก็คุณครูก็จะมีที่เสียบนะคะ ก็จะใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะ หรือว่าใช้ไม้จิ้มฟันได้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เราไปลองทำกันเลย อย่างแรกนะคะ คุณครูก็จะใช้ก้านใบตองนะคะ เสียบกับไม้จิ้มฟันของคุณครูนะคะ เข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะปักลงเข้าไป ตรงกระทงของเราแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ ใช้แรงในการเสียบนิดนึงนะคะ ผู้ปกครองดูแลด้วยค่ะ ดูอย่างใกล้ชิดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รอบแรกนะคะก็จะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี่เห็นกันไหมเอ่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราไปทำรอบชั้นที่2กันค่ะ จะเปลี่ยนนะคะแบบจากแบบเสียบจะมาทำข้างๆค่ะ อย่างนี้นะคะแล้วก็เสียบ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้แรงนิดนึงนะคะ ผู้ปกครองก็ช่วยเด็กด้วยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณครูก็ทำนะคะ ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันเด็กๆทำกันกี่ชั้นเอ่ย ใครทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งรูปมาอวดกันในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะเสียบธูปนะคะจำนวน 3 ดอกนะ เข้าไปตรงกลางของกระทง เด็กๆเห็นกระทงของคุณครูกันไหมคะ สวยไหมเอ่ย ต่อไปก็จะเป็นเทียนนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ดอกไม้นะคะเข้าไป ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงของคุณครูของเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมนะคะ ส่งรูปมาให้ดูด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย